ครึ่งซีกนะคะของแตงร้านเนาะ
นี่ค่ะกอทอ
สังเกตดูนะคะแตงร้านที่ไม่อ่อนเนาะหรือว่าไม่แก่เกินไปนะคะ
นี่นี่อันนี้ผลงาน อันนี้ผลงาน
เม็ดมันจะเป็นแบบนี้นะคะไส้มันจะน้อยเนาะ
อันนี้อันนี้ของเพื่อนๆ
ส่วน แตงแก่นะคะผิวมันจะเหลือง
มะเขือเทศ คือเราไม่รอดนะแต่อย่างน้อยแต่ก็
นะผิวมันจะเหลืองนะคะ
อ่าของอีฉันไม่รอดเลยสักอย่างอะลองทำมาอ๋อต้นหอมรอด
แล้วก็ เม็ดด้านในอ่ะมันจะ เป็น เม็ดที่เม็ดแข็งๆเนาะเม็ดแข็งๆอ่ะผ่าครึ่งซีกเลยนะคะ
เนี่ย บรรยากาศเพื่อนๆแกะสลัก
ให้เท่ากันนะคะ
เออพาไปดู
ขอ มีมีดใหญ่มีดใหญ่
อ่า ได้ครึ่งซีกแบบนี้แล้วนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขั้นตอนต่อไป
อุ้ย
นะคะ
ต้องมาทำอย่างนี้ใช่ไหม
เรา
ใช่แล้วเขาก็ทำไม่ได้
นะคะ ผัด
นี่ค่ะแตงกวา
แตงกวานะคะให้มันเป็นแฉกแฉก อ่าแตงร้านเนี่ยเนาะเราจะผัดให้มันเป็นแฉกแฉกนะคะโดยที่ไม่ให้ขาดออกจากกัน
เออก็ต้องให้มันลึกกว่าเดิมหรือเปล่า อุ้ยตาย
วิธีการนะคะเมื่อกี้อาจารย์ ตัดหน้าเนาะ
ใช่แล้ว
บริเวณนี้ออกไปนะคะเพื่อที่จะให้
เออ
ทางฝั่งเนี้ยของแตงร้านเนี่ยมันเรียบ
แล้วก็ดึงออกมา
นะคะให้มันเรียบเนาะ ตัดแฉกนะคะ
สวัสดี
เนาะ
กอทอ
เราเจอกันอีกแล้ว
เออ
หนึ่งเส้นนะคะ